สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ตามรอยพระมงคลเทพมุนี ตอนที่ 3
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกท่าน เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงเรื่องของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ท่าน บรรลุธรรม แล้วก็เห็น ที่วัดบางปลาเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสละ ชีวิตแม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไป เหลือแต่กระดูกหนังเอ็นก็ตามทีหากไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ไม่ทำลายบัลลังก์นี้ แล้วก็ได้เห็นปัญจวัคคีย์แล้วก็จะได้ไปโปรดปัญจวัคคีย์ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกัน คราวนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็สอนธรรมแล้วก็สอน กล้าสอน ให้ลูกศิษย์นั้นได้ปฏิบัติตามอย่างท่านเอง ท่านก็บอกว่าฉันเองสองคราว ไม่ได้ตายเธอนิ่งไม่ได้ตายเธอนิ่งไม่ตายสักที ถึงเวลาแล้วมันก็ได้เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็เท่านั้น เนื้อเลือดแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือแต่กระดูกหนังเอ็นก็ก็ตามที หากไม่บรรลุ ไม่ทำลายบัลลังก์นี้ ท่านก็สอนว่า ท่านเป็นอาจารย์ทำจริงเราลูกศิษย์ก็จริงเหมือนกันแหละ ไม่ได้ยอมตายไม่ได้ยอมตายไม่หยุดยอมตายเอากันจริงๆ ทำจริงแล้วก็เป็นทุกคนจริงแค่ไหนล่ะจริงแค่ชีวิตสิ ฉันเองสองคราวนะขึ้นประโยคเหมือนอย่างที่พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงเป็นพระที่ น่ายกย่องและน่าสรรเสริญ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสรรเสริญภิกษุเช่นหลวงปู่อย่างไร สรรเสริญอย่างไรก็คือใน โคสิงคสารวันสูตรมหาโคสิงคสารวัน ที่ป่าโคสิงคสารวัน พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะ พระอานนท์พระเรวตะ พระอนุรุทธะได้คุยกัน พระสารีบุตรก็ถามว่า ป่าโคสิงคสารวันนี้จะงามด้วยภิกษุเช่นใด คือป่าโคสิงคสารวันนี้ร่มรื่น พระจันทร์แจ่มกระจ่าง ต้นสาระต้นสาระออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนเหมือนเป็นกลิ่นทิพย์ ป่านี้ช่างงามสง่าและภิกษุใด จะงาม ในป่าเช่นนี้ พระ อานนท์ก็บอกว่า ต้องเป็นพระภิกษุที่ ทรงสุตะ สั่งสมสุตะ สุตะคือการฟังท่องได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ แสดงธรรมไพเราะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายพร้อมอรรถพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ให้ผู้ฟังนั้นถอนกิเลสอนุสัย ปลาโคสิงคสารวันจะงามด้วยภิกษุเช่นนี้ แล้วก็ถามต่อไปถึง พระเรวตะ พระเรวตะว่าภิกษุเช่นใดจะงามในป่านี้พระเรวตะก็บอกว่า ภิกษุ ยินดีในความหลีกเล้น มีที่หลีกเล้นเป็นที่มายินดียินดีในความหลีกเล้น ไม่เหินห่างจากฌานยินดีในฌานป่าโกสิงคสารวันจะงามด้วยภิกษุเช่นนี้ ก็ถามพระอนุรุทธะต่อไปพระอนุรุทธะก็บอกว่าภิกษุ เห็นจักรวาลพันจักรวาล เหมือนคนยืนอยู่บนตึกสูงๆเห็นวงล้อพันวง ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ป่าโคสิงคสารวันจะงามด้วยภิกษุเช่นนี้ ก็ถามไปถึงพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะบอกภิกษุนั้นต้องอยู่ที่ดงคืออยู่ป่าเป็นวัดบิณฑบาตเป็นวัดห่มผ้าบังสุกุลจีวร สมาธาผ้าสามผืนเป็นผู้มักน้อยสรรเสริญความมักน้อยสันโดษสรรเสริญความสันโดษสงัด ไม่คุกคีมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ครบถ้วนบริบูรณ์และสรรเสริญเรื่องมักน้อยสันโดษจนถึง ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ป่าโกสิงคสารวันจะงามด้วยภิกษุเช่นนี้คือต่างคนต่างก็จะบอกว่าเหมือนตัวเอง ดังนั้น ก็ถามพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะก็ตอบว่าต้องภิกษุสองรูปคุยอภิธรรมทั้งคืนถามตอบปัญหาทั้งคืนโดยไม่ได้หยุดหย่อน เพราะว่าพระโมคคัลลานะเลิศด้วยฤทธิ์สามารถเข้าฌานสมาบัติได้ ต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วก็ถามพระสารีบุตรกันบ้างว่าแล้วพระสารีบุตรว่าอย่างไรพระสารีบุตรก็ตอบว่าภิกษุมีอำนาจเหนือจิต มีจิตอยู่ใต้อำนาจ ปรารถนาจะเข้าวิหารสมาบัติใดในเวลาเช้าก็ได้ปรารถนาจะเข้าวิหารสมาบัติใดในกลางวันก็ได้ปรารถนาจะเข้าวิหารสมาบัติใดในตอนเย็นก็ได้ ป่าโกสิงคสารวันจะงามด้วยภิกษุเช่นนี้ ตกลงพระภิกษุทั้งหลายไม่ตกลงกันว่าจะงามเช่นใดก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ให้พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาสาธุการแล้วตรัสว่า พวกเธอกล่าวถ้อยคำอันดีแล้วแต่จะให้เรากล่าวแล้วแล้วก็ภิกษุ กลับจากบิณฑบาตภายหลังภัต นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามั่นว่า หากเราไม่หมดความยึดมั่นถือมั่น ไม่สิ้นอาสวะเราไม่ทำลายบัลลังก์นี้ ป่าโคสิงคสารวันจะงามด้วยภิกษุเช่นนี้ นั่นก็หมายความว่า ทรงสรรเสริญพระภิกษุเช่นเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีที่ท่านนั่งยอมตายหากไม่บรรลุธรรมยอมตายอย่างนี้ นั่นก็หมายความว่า ไม่ให้ถือเอา แบบอย่างของพระเถระอย่างใดให้ถือเอาอย่างแบบอย่างของพระพุทธเจ้า คือมุ่งที่จะให้หมดกิเลสในทันทีไม่ได้มุ่งที่จะเป็นอย่างอื่น เมื่อพระภิกษุมาในภายหลังก็มุ่งที่จะหมดกิเลสทันทีตามแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าการนั่งบัลลังก์เดียวคือนั่งแล้วเนี่ยไม่หมดไม่หมดกิเลสไม่ลุกจากที่นี้ ทำให้ภิกษุที่มาในภายหลังนั้นบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงบรรลุธรรมได้ และสอนคนอื่นให้เป็นอย่างท่านด้วย ดังที่กล่าวไปแล้ว ที่เมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ย พระภิกษุ ธรรมทายาทจงดูแบบอย่างของพระเดชพระคุณหลวงปู่ มุ่งมั่นที่จะบรรลุธรรม นั่งกันเอากันจริงๆจังๆนั่งยอมสละชีวิตไม่ให้มันทำกันอย่างเล่นๆมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อจะ เข้าถึงธรรมเพราะการบวชนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ พระเดชพระคุณหลวงปู่จึงเป็นพระที่น่ายกย่องน่าเชิดชู เหมือนอย่างมีคำถามว่าพระพุทธเจ้า บางท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญการนั่งสรรเสริญการเดิน คำตอบ ก็คือพระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปเหลือแต่กระดูกหนังเอ็นก็ตามทีหากเราไม่บรรลุสัมมาสัมพุทธญาณเราไม่ทำลาย บัลลังก์นี้นั่นก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าสรรเสริญการนั่งแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ลุกจากที่เหมือนหลวงปู่ จะหาพระในยุคนี้ ที่กล้าสละชีวิตเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่มี ไม่มีกล้ายืนยันและกล้าสอนแล้วก็สอนจนมาถึงถึง ชั้นเรานี่ถึงคุณยายถึงหลวงพ่อมาถึงเราท่านทั้งหลาย พระเดชพระคุณหลวงปู่ เมื่อได้บรรลุแล้วก็สอนธรรมะเรื่อยไป จนกระทั่งไปสอนที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปสอนนั้นเนื่องจากว่าท่านมีวิชาธรรมกายนะ คนขึ้น คนศรัทธาเลื่อมใสในพระภิกษุหนุ่มตอนนั้นอายุเพียงแค่สามสิบกว่าเองสามสิบสาม เลื่อมใสมาก เป็นพัน จนกระทั่ง ผู้บริหารราชการบ้านเมืองกลัวภัยจะเกิดขึ้นจากการรวมตัวหรือกลัวว่าจะเป็นการซ่องสุมจะเป็นภัยต่อบ้านเมือง ก็ไปเรียนอาจารย์ของท่านที่วัด พระเชตุพน พระติสสะเถระเนี่ย ว่าให้เรียกตัวกลับ พระอาจารย์ของท่านก็เห็นว่า หลวงปู่ควรจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ก็เลยเรียกตัวกลับในช่วงนั้นวัดปากน้ำภาษีเจริญ ว่างเจ้าอาวาสลง ก็เห็นว่าสมควรที่จะไปอยู่ที่นั้นเพราะเป็นวัดโบราณ เป็นวัดกึ่งวัดร้างมีพระจำพรรษาเพียงแค่สิบสามรูปเอง ถ้าพระภิกษุสดถ้าพระภิกษุสด ได้ไปจำพรรษา จะทำให้วัดนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นและก็แต่งตั้งท่าน เป็นพระสมุหสด ทางกรมศาสนาก็ จัดเรือให้และมีพระอนุจรตามหลังสี่รูปและมีนิตยภัตให้ทั้งตัวหลวงปู่เองแล้วก็ พระภิกษุ เมื่อมาอยู่ที่วัดปากน้ำนี้ แต่ว่าก่อนจะมาอยู่นี้อาจารย์ของท่าน ได้ ห้ามไว้ ห้าข้อ คือกลัวว่าจะเกิดความวุ่นวายหนึ่งห้ามไว้ห้าข้อเรามาดู หนึ่งแกห้ามแสดงฤทธิ์ ก็แสดงว่าหลวงปู่เนี่ยมีฤทธิ์ <laughs> มีอภินิหารเป็นปกติสอง ให้อย่าทำเกินหน้าพระสังฆาธิการทั้งหลาย สาม ให้เคารพการตามลำดับการปกครอง สี่ให้อดทนผู้มุ่ง ต่อความสงบห้า อย่าใช้ความรุนแรงในการปกครอง ก็หมายความว่าหลวงปู่นี้ เป็นบุคคลผู้มีฤทธิ์เป็นปกติ และมีคุณงามความดีเกินหน้าพระสังฆาธิการทั้งหลาย หมายความว่า หลวงปู่นี้ เป็นบุคคลผู้ใฝ่ความเจริญใฝ่ความรุ่งเรือง เมื่อมาอยู่วัดปากน้ำใหม่ๆ ท่านก็ประชุมพระภิกษุสามเณรทั้งวัด แล้วก็ให้โอวาท ส่วนโอวาทจะเป็นอย่างไร เราก็คงจะต้องติดตามกันตอนต่อไปเพราะว่าเวลานั้นใกล้หมดแล้ว ขอย้ำว่าพระภิกษุเช่นเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นหายาก การบรรลุเข้าถึงพระธรรมกายเป็นการตรัสรู้ธรรม คล้ายๆกับที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้หรือเป็นอย่างนั้นเลยทีเดียว หลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานห้าร้อยปีแล้วไม่มีการสอน การเข้าถึงพระธรรมกาย หายไปจนกระทั่งมีหลวงปู่ของเราเนี่ย จึงได้มีการสอนและเข้าถึง หลวงปู่ได้เข้าถึงโดยการยอมตายและสอนคนอื่นให้เข้าถึงไปด้วย การเข้าถึงพระธรรมกายนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญเพราะพระเดชพระคุณหลวงปู่เกิดมาเพื่อ ทำธรรมกายให้มันเกิดขึ้นในโลก เกิดมาเพื่อทำแสงสว่างแห่งธรรมให้มันเกิดขึ้นในโลก เราท่านทั้งหลายจงมีความภูมิใจแต่ว่าเราได้มาเป็นลูกศิษย์ท่านและจะได้ศึกษาวิชาธรรมกาย สำหรับวันนี้ เวลาก็หมดลงแล้ว ขอความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกรูป ทุกท่านจงทุกประการเทอญ